บนโซเชียลแชร์เตือนสำหรับคนที่มีปัญหาสิวที่ผิวหน้า การกินยาแก้สิวอาจทำให้ตับพังได้ หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาตจวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ กินยาแก้สิวแล้วตับพังได้จริงเหรอครับ
จริงค่ะ ยาแก้สิวบางตัว ถ้ากินโดยที่ไม่ได้มีการตรวจการทำงานของตับทำให้ตับมีการทำงานหนักขึ้นทำให้เข้าสู่ภาวะที่ตับผิดปกติได้
ยาแก้สิวบางชนิดที่ว่าเป็นกลุ่มไหนครับ
จะเป็นกลุ่มกรดวิตามิน A ชื่อสามัญไอโซเตติโนอีนเป็นยาที่ได้ผลดีนะคะโหกินไปหน้าแห้งเลยจากที่หน้ามันอยู่เนี่ยหรือว่าสิวเนี่ยยุบเร็ว แต่ว่าก็จะตามมาด้วยความเสี่ยงของผลข้างเคียง ซึ่งยังไงก็แนะนำว่าควรจะต้องมาเจาะเลือดหรือว่าอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์
แต่สรุปแล้วที่แชร์เตือนว่ามียาแก้สิวที่กินแล้วตับพังนี่เป็นยังไงครับ
จริงค่ะ เกิดขึ้นได้แม้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อย แต่ว่าเราไม่มีทางรู้ว่าเราจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยคนนั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นกินด้วยความระมัดระวังอยู่ภายใต้การดูแลติดตามของแพทย์นะคะ
แม้สิ่งใดที่เราเข้าถึงได้ง่ายก็ไม่ได้แปลว่าปลอดภัยและมีประโยชน์นะครับ